อ่ะตอนนี้เข้ามาประมาณ สิบเก้าคนนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณยิง ขอทบทวนใบงานนิดนึงลูกนะครับนะใบงานที่หนึ่งนะครับ <coughs> นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าใบงานที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะครับในเรื่องของ อ่า ความสำคัญของระบบการทำงานของร่างกายซึ่งเราก็ได้เรียนตั้งแต่สัปดาห์แรกๆนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ อ่าโควิดพอดีนะครับ อ่า อันนี้กูเองตามงานให้นะลูกนะก็ใครที่จะทำ เหมือนกับครูเฮงหรือว่าจะทำ อ่า รูปแบบเปลี่ยนแปลงจากครูเฮงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนะอาจจะเรียงข้อลงมาก็ได้นะครับอันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะครับ ครูเฮง ให้พวกเรานะครับทบทวนให้นะครับก็คือพาทำนะครับพาทำเนาะใครจะ ทำดีไซน์นอกเหนือจากตรงนี้ก็ได้อันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะลูกนะนะครับอันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะครับ ต่อมาลูก ต่อมาคือใบงานที่สองนะครับใบงานที่สองก็จะเป็นในเรื่องของชีวิตและครอบครัว นะครับให้นักเรียนบอกการสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวนะครับมันมีหลายๆข้อเราจะนอกเหนือจากครูเฮงก็ได้ นะครับอันนี้คือใบงานที่สองอันนี้พาทำเหมือนเดิมนะครับนะพาทำนะบางคนอาจจะ ไม่ได้เรียนไม่เข้าเรียนนะครับนะอันนี้คือย้อนให้ทำครูเฮงแจ้งไปแล้วว่าห้ามห้ามขาด นะครับนะครับห้ามขาดเพราะชั่วโมงนี้จะจะพาเคลียร์งานทั้งหมดนะครับ มีความห่วงใยดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือครอบครัว รู้จักให้อภัยพูดจาไพเราะอ่อนหวานแสดงความรักต่อกันเป็นประจำอันนี้คือใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองนะครับส่วนงานที่สามก็จะเป็นในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหว นะครับอันนี้คือใบงานที่สามนะใบงานที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของ ของอะไรลูก การบริหารใช่ไหม กายบริหารนะครับอ่าเรื่องของการบริหารใช่ไหม อ่า นะครับ ที่ครูเฮงลงคลิปไว้ให้คืองานปัจจุบันจะมีอยู่สองงานในคลิปวิดีโอนะครับอันนี้คืองานปัจจุบันอันนี้คืองานที่ครูเฮงพาทำในงานที่หนึ่งใบงานที่สองฉะนั้นครบสี่ใบงานนะครับครบสี่ใบงานนะเดี๋ยววันนี้ <coughs> มีงานอะไรเดี๋ยวครูเฮงจะบอกนะครับอ่ะโอเคเนาะ นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ อ่าคนที่ไม่เข้าเรียนวันนี้นะครับก็ สามารถทำย้อนหลังได้ก็ พยายามดูคลิปนะครับนะดูคลิป นะครับพยายามติดตามว่าว่าพาทำอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยๆก็สัปดาห์หนึ่งเข้ามาดูครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับว่าจะได้รู้ว่าทำอะไรบ้างอันนี้คือใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองฉะนั้นจบนะลูกนะเรื่องงานจะมีอยู่สี่งานตอนนี้ งานที่ค้างก็คือจะพาทำเห็นไหมครับใบงานที่หนึ่งใบงานที่สอง และงานปัจจุบันก็คืออยู่ในคลิปวิดีโอนั้นเข้าไปดูนะครับฉะนั้นครูเฮงขอสต็อปขอหยุดการแชร์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้า สู่เนื้อหาเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบแปดคนนะลูกนะอ่ะทีนี้มาดู งานสไลด์ถัดไปนะครับ นะ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ากิจกรรมทางกายและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะครับ นะอันนี้คือ เนื้อหานะครับเนื้อหาของวันนี้นะ เนื้อหาของวันนี้นะครับ อันนี้คือ สัปดาห์ที่แล้วเราจะเป็นในเรื่องของรุ่นพี่ใช่ไหมลูกรุ่นพี่สอนใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ่ารุ่นพี่สอนเนาะก็เป็นพี่นิสิตสอนนะครับก็เป็นในเรื่องของการทบทวนนะครับการทบทวนให้นะครับการทบทวนให้ เนาะก็เป็นในเรื่องของกิจกรรมทางกายการเคลื่อนไหวประกอบเพลงซึ่งเนื้อหาต่างๆเราก็ได้เรียนไปแล้วแหละนะครับครูเฮงก็ได้เอาลง ในคลิป ต่างๆไว้ให้แล้วนะครับในคลิปต่างๆไว้ให้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เนื้อหายืดหยุ่นขั้นพื้นฐานการเคลื่อนไหวประกอบเพลงการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ครูเฮงเอาไว้ให้แล้วนะครับลงไว้ให้แล้ว เนาะอ่ะทีนี้ ปัจจุบันนะครับปัจจุบัน แป๊บหนึ่งลูก อืม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเนื้อหาวันนี้นะครับ เนาะ อ่ะกิจกรรมนันทนาการนะครับกิจกรรมนันทนาการนะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ อ่ะดู หัวข้อเรื่องนะครับอ่าเนื้อหามีอะไรบ้างประเภทของกิจกรรมนันทนาการประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการ การเล่นเกมนำไปสู่กีฬากิจกรรมนันทนาการที่ช่วยพัฒนาความคิด การนำความรู้และ หลักปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการไปใช้ หลักการและความรู้นะครับก็คืออันนี้คือเนื้อหานะครับเนื้อหา เรามาดูกิจกรรมนันทนาการก็คืออ่าเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้ในเรื่องของยามว่างนะครับ ในเวลาว่างโดยเป็นกิจกรรมที่เราชื่นชอบก็คือสิ่งที่เราชอบเขาเรียกว่ากิจกรรมนันทนาการคือเราเลือกเองเราชอบเองนะครับนะเลือกเองชอบเองนะครับพวกนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมนันทนาการเราชอบที่จะทำนะครับทำแล้วมันสนุก นะครับประเภทมีอะไรบ้างก็คือกิจกรรมนันทนาการกลางแจ้งก็คือเรื่องของกีฬานะครับหรือแม้กระทั่งการ ปลูกต้นไม้การทำสวนอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับนันทนาการเหมือนกันนะครับ เป็นกิจกรรมนันทนาการเหมือนกัน อันที่สองคือกิจกิจกรรมนันทนาการในร่มก็คืออ่านหนังสือดูภาพวาดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นในเรื่องของ เขาบอกว่า ถ้าเป็นกิจกรรมในร่มแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้แรงมากหรือพื้นที่มากนะครับสามารถ นั่งหรืออ่านหรือทำกิจกรรมอะไรด้วยตัวเองได้นะครับ ต่อมาลูกประโยชน์นะครับประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการ เกิดความสนุกสนาน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ร่างกายแข็งแรงพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว พัฒนาความคิดและสติปัญญาฝึกใช้สมาธิในการทำกิจกรรมแล้วก็พัฒนา ในการทำกิจกรรมต่างๆ นะครับ ตรงนี้อ่ะ อันนี้คือในเรื่องของประโยชน์นะครับประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการ ดูสไลด์ถัดไปครับ การเล่นเกมนำไปสู่กีฬานะครับเกมคืออะไร เกมก็คือเขาเรียกว่า คือเล่นนะครับอาจจะเป็นกลุ่มหรือ เล่นสามคนสี่คนโดยที่ มีกฎมีกติกาในการเล่นนะครับเกมคือไม่ได้กำหนดตัวผู้เล่นเรียกว่าเกมนะครับ ไม่ได้กำหนดตัวผู้เล่นจะเล่นกี่คนก็ได้นะเรียกว่าเกมนะครับแต่มีกฎมีกติกาเหมือนกันแต่กีฬาก็คือกีฬาจะต้องมีกฎนะครับ มีกฎมีกติกาเหมือนกันที่สำคัญก็คือกำหนดตัวผู้เล่นนะนี่คือความแตกต่างนะครับ เกมตีจับเกมส่งลูกบอลคำว่าเกมนี่คือไม่จำกัดตัวผู้เล่นนะลูกนะจำไว้ที่ครูเองเคยสอน แต่ถ้าเป็นกีฬาเนี่ยจำ กำหนดตัวผู้เล่นแต่ละชนิดกีฬานะครับ ต่อไปก็คือกิจกรรมนันทนาการที่ช่วยพัฒนาความคิดเกมซูโดโกะนะครับอันนี้คือ เขาบอกว่าเป็น อ่า เป็นเกมที่ช่วยพัฒนาความคิดก็เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า บิงโกนะครับคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกันนะพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเล่นนะครับเดี๋ยวจะพาเล่น เนาะเดี๋ยวเวลามัน มันมีน้อยเดี๋ยวรอชั่วโมงหน้าเดี๋ยวผมจะพาเล่นนะครับ อ่าต่อไปก็คือกิจกรรมนันทนาการที่ช่วยพัฒนาความคิดก็คือหมากรุกนะครับอ่าบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ อันไหนม้าอันไหนเรืออันไหนขุนนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเล่นนะครับเดี๋ยวจะพาเล่นพวกนี้นะครับจริงๆมันมันของเราเนี่ยเทอมเทอมแรกเนี่ยนะครับมัน มันน่าจะได้มันน่าจะได้เล่นแล้วแหละนะครับน่าจะได้เล่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ซื้อ เดี๋ยวเราเล่นทีมทีมอ่าเทอมที่สองก็ได้นะครับก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะนะครับ หมากรุกนะครับ อันนี้คือกิจกรรมนันทนาการนะครับ หมากรุกหมากฮอตอะไรต่างๆพวกนี้อ่าต่อไปก็คือการนำความรู้ และหลัก ปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการก็คือเขาเรียกว่า สามารถนำไปใช้นะครับนะนำไปใช้ได้จริงนะครับนำไปใช้ได้จริงถ้ามีกิจกรรมหรือมีอะไรต่างๆครับคือพวกนี้มันสามารถนำไปใช้ได้จริงและเกิดประโยชน์นะครับ การเล่นเกมเขาบอกว่าหนึ่งการเล่นเกมหรือกีฬาเป็นกิจกรรมที่นำไปสู่พื้นฐานในเรื่องของความรู้ทักษะพัฒนา อันที่สองก็คือในเรื่องของส่งเสริมความรู้ทางด้านร่างกายสติปัญญาอันที่สามก็คือการปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการร่วมกับครอบครัวก็คืออาจจะอยู่กับครอบครัวเล่นหมากฮอตหมากรุกหรือปลูกผักหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็ล้วนแล้วแต่เป็นอ่าเป็นอ่ากิจกรรมนันทนาการทั้งนั้นนะครับ อ่ากิจกรรมนันทนาการในชีวิตประจำวันนะครับของเรามีอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างอาจจะออกกำลังกายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูงานนะครับงานที่เพียงจะให้นะครับ <coughs> อ่าขออนุญาตสต็อปตรงนี้นะครับ อ่ามาดูงานนะครับ อ่ะเห็นสไลด์ไหมลูกเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นสไลด์ไหมเอ่ยเห็นไหม
เห็นเห็นค่ะเห็น
อ่าเห็นเนาะโอเคนะครับทีนี้ ถ้ากายบริหารนะครับอันนี้ ครูเฮงจะให้เราอัดคลิปวิดีโอนะลูกนะ คนละ สามนาทีนะครับคนละสามนาทีนะครับนะคนละสามนาทีตามคลิปวิดีโอนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราไม่ไม่ใช่ตามคลิปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเราจะทำตามคลิปก็ได้แต่ให้มีเสียงเพลงนะครับมีเสียงเพลงเพื่อให้ความเกิดความสนุกสนานความเพลิดเพลินเอาเราเรามาดูว่า ก็คือถ้ากายบริหารก็คือการวอร์มโดยทั่วไปมีอะไรบ้างนะครับอาจจะทำเหมือนเขาก็ได้เดี๋ยวคุณจะให้อัดคลิปวิดีโอคนละสามนาทีส่ง นะครับ อ่าดูนะครับ อ่านี่คืองานนะลูกนะทำให้ดีนะครับทำให้ดี
I'm walking alone, the streets are empty.
เห็นไหม คือการวอร์มโดยทั่วไปนะเขาเรียกว่า กายบริหารคือการ
The only thing I can see is my own silhouette.
วอร์มก่อนการเล่นกีฬานั่นแหละนะครับ
I'm getting stronger,
เราเข้าใจการท่าวอร์มเนาะที่คุณเองพาวอร์มนะ ครับ
step by step.
เห็นไหม
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
ก็คือ เราเปิดเพลงนะครับเพื่อให้มันเกิดความสนุกสนานนะ
I've been flying from town to town,
เราจะวอร์ม ไปในลักษณะท่าไหนก็แล้วแต่กี่จังหวะก็แล้วแต่นะครับ
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect
พอได้นะลูกนะพอได้เนาะ คนละสามนาทีนะครับคนละสามนาทีนะ
your soul. We are heroes
เชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ อ่ามีเพลงมีเพลงประกอบด้วยนะลูกนะมีเพลงด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับถ้าเราวอร์มอย่างเดียวมันมันไม่สนุกนะครับ นะอาจจะมีเคลื่อนที่บ้างอยู่กับที่บ้างนะครับบางคนอาจจะบอกว่าครูเฮงครับ ท่าแบบนี้ผม ผมเลียนแบบท่าอย่างนี้ได้ไหมหรือท่าอย่างนี้มันยากไปผมของ่ายๆได้ไหมได้ครับ นะครับเราจะกระโดดตบก็ได้นะครับ นะครับหรือบิดตัวนะครับนะเห็นไหมเราบิดตัวไปมานะครับ หรือสะบัดข้อมืออย่างนี้ก็ได้ลูกนะครับสะบัดข้อมือนะครับ หรือหมุนไหล่เห็นไหมตามจังหวะเพลงเห็นไหมครับ นะก็ผ่อนคลายตามเสียงเพลงไป นะครับ นะหมุนกลับ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ นะ ยืดแขนไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะยืดแขนไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ไหนใครพอเข้าใจแล้วลูกขอ กด ไอคอนมือให้ดูหน่อยใครพอเข้าใจแล้วครับ อ่าโอเคโอเคเยี่ยมนะครับ ขอคนละสามนาทีนะลูกนะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าครูเฮงครับผมสนุกผมขอจบเพลงเลยแล้วกันได้ครับไม่เป็นไร นะครับ ขอให้ทำ ทำให้มันสวยงามนะลูกนะให้มีความเข้มแข็ง
สามนาทีเหรอครับ
สามนาทีครับสามนาที นะครับหรือเราจะทำจบเพลงก็ได้ลูกไม่เป็นไรนะครับ ตั้งกล้องไว้นะหรือให้แม่ ถ่ายวิดีโอไว้ให้ก็ได้เต้นให้แม่ดูก็ได้วอร์มให้แม่ดูก็ได้นะ นะไม่ต้องไปอายหรอกนะครับมันก็เป็นกิจกรรมที่ ทำให้เรากล้าแสดงออกไปด้วยนะครับ บางคนอาจจะทำดีกว่าในคลิปนี้ด้วยซ้ำก็มี นะ นะครับ อ่าเห็นไหมท่าวอร์มนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดแปดท่าตรงนี้หรือเราอาจจะแตกต่างจากตรงนี้ก็ได้ฉะนั้นถ้ากายบริหารนะลูกการเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะที่ครูเองให้ทำเนี่ยนะครับครูเองไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำเหมือนเขานะครับ แล้วแต่เราและอีกอันหนึ่งก็คือเราจะอยู่กับที่ก็ได้ เราจะเคลื่อนที่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้งานชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดนะลูกนะก็คืออัดคลิปวิดีโอนี่แหละนะครับ นะ ชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็คืออัดคลิปส่งทุกคนต้องส่งนะครับต้องส่ง อ่ามีเพลงประกอบนะลูกนะมีเพลงประกอบนะครับมีเพลงประกอบ
Above the sky. We are
ง่ายๆครับสามนาทีไม่ได้ยากนะไม่ได้มีอะไรยากเลยนะ บางคนอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่เรียนพละศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะ
Feel like a dynamite,
ครูคะส่งวันไหนคะ
explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สามนาทีคนละสามนาทีนะครับ
Heroes tonight. We will fly above.
ส่งวันไหนคะคุณครูเฮง
ขอเป็นภายใน อาทิตย์นี้นะครับภายในอาทิตย์นี้นะครับไม่เกินวัน ไม่เกินวันพุธหน้า เอ่อโทษทีไม่เกินวัน วันจันทร์นะครับช้าสุดไม่เกินวันจันทร์นะครับวันจันทร์หน้า เนาะ เองจะได้เอาคลิปวิดีโอใครที่ทำดีๆสวยๆนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับห้องตัวเองหน่อย นะครับทำให้มันเข้มแข็งนะครับ เวลาการวอร์มนะ ก็คือท่าวอร์มโดยทั่วไปนั่นแหละนะครับ ครับไม่ได้มีอะไรยากหรอกนะครับไม่ได้มีอะไรยากเนาะ <coughs> อ่าโอเคนะครับ นะอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเปิดกล้องลูกเปิดกล้อง
คุณครูคะ เอาสองนาทีได้ไหมคะ
สามนาทีลูกเนาะสามนาทีนะครับ อ่าส่งไม่เกินวันจันทร์ลูกส่งไม่เกินวันจันทร์ นะครับส่งไม่เกินวันจันทร์นะครับส่งไม่เกินวันจันทร์นะครับ ขอช้าสุดไม่เกินวันจันทร์หน้านะลูกนะไม่เกินวันจันทร์หน้าเอาทุกคนเปิดกล้อง นะครับเปิดกล้องนะครับฉะนั้นเดี๋ยวครูเฮงทบทวนงานงานนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่สี่งานนะพร้อมกับงานวันนี้รวมเป็นห้าก็คืองานใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองซึ่งครูเฮงพาทำแล้วนะครับ นะพาทำวันนี้นะครับใบงานที่สามชิ้นงานที่สามงานที่สามงานที่สี่ก็คืออยู่ตามคลิปวิดีโอ นะครับอยู่ตามคลิปวิดีโอส่วนงานสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นในเรื่องของคลิปวิดีโอนะครับคนละสามนาทีนะครับคนละสามนาทีขอให้มีเพลงประกอบนะลูกนะนะครับขอให้มีเพลงประกอบเนาะอันนี้คืองาน นะครับงานทั้ง